เอาของมาแต่ป่าเนี่ย ไปบ่ วัดมันบ่มีคนหลาย ที่มันเอาไปมามันหลายขึ้นหลายขึ้นพุ่นน่ะ โอ้ย นึกว่าพี่น้องสิบ่มาพุ่นน่ะนะครับ เอาซอยกันครับ ซอยกัน ตามไปครับพี่น้อง เคิ่งทางแล้ว ทาง 2,000 เมตร ไอ้เดช โยนเข้าไปข้างในเลย ไอ้ โยนเข้าไปข้างในเลย บ่ครับ บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเข้าที่เพิ่นน่ะนะ ว่ามันเป็นของเพิ่นนะ โยนเข้าบ่หั่นน่ะนะ บางฟาดฟาดบ่หั่นน่ะนะ นี่นะ เนี่ย โยนเข้าไปบางซื่อนั่นละ นี่ ซื่อนั่นละ แม่นมันนี่ขวางทางรถเฮาเด่น โยนเข้าไปเลย บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันเป็นที่เพิ่น เพิ่นมา แล้วเพิ่นสิเผาเองเนาะ บ่ด่า บ่ด่า เดี๋ยวผมบอกเพิ่นเองครับ กิ่งไม้กิ่งไหลมันขวางทางขวางทางเด้ มาเอานี่ลงแนวหัวหน้านี่สองอัน เนี่ย โอ้ย อันนี้บ่ โอ้ เนี่ย มันบ่เสียบออกมาสิ เนี่ย บ่กรีดดอก พุ้นเอา ง่าไผ่เห็นไหม กรีดบ่ นั่นน่ะ สองอันนั่นน่ะ มา มา มาสองอัน เอานมมาพอ ครับ เดี๋ยวบอก ผักกะขาย ผักกะขาย ตะกี้นี่มาหากินฟรี เดี๋ยวนี้บ่ได้ ได้ขายอย่างเดียวเด้ ว่าบอกแล้วนั่น บอกแล้วนั่น อันน้อยๆ บางนึง เอาผู้เฒ่ามาเอานม แม่บ้านบ่กินว่านมเนาะ บ่ได้กินนมมา เพิ่นบริจาคนมมา นมจากเต้า บ่ เพิ่นอันบริจาคมาก็กินตามนี้ละ เอาแม่เอา เพิ่นเฮ็ดไง เพิ่นบริจาคเข้ามา เขาก็จากไปซะ เออ ก็บ่เป็นหยังเว้ย บ่กิน ไปกินหยัง เอาซะว่าร่างกายดีอยู่ ไป นั่นละ เบิดแล้ว บางนาเนาะ โอ้ ซอยกันไปทั้งนี้ล่ะ มันก็มีแฮงแล้ว บ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยัง ปล่อยไปจังซี่ละ ให้เพิ่นแสดงเห็นพลังแหน่เว้ย ไปอยู่ทางไหนมา คือไปเฮ็ดจังซี่ โอ้ย เงินเข้ากับเงินมันสิออกจังเห็นเนาะ เฮ้ย เว้าเล่นซื่อๆ เว้าหยอกกันครับพี่น้อง เว้าหยอกกัน เพิ่นซอยดีอยู่นะ นี่ เว้าเล่นซื่อๆ เด้อ อย่าถืออาสาเด้อ ผู้นี้แป๊กบ่ตัดต่อเด้อ ทั้งเที่ยก็หาย ทั้งเที่ยก็ดีเด้อ อยากให้บ้านเมืองหลาดี วันนี้แหละครับ บุญวาสนาบ่ถึงกันนะครับ ปีหน้าจะเลือกตั้ง ส.ส. อีกเด้ ไปครับ ยากครับ เดี๋ยวไปซอยสิวางเลยพุ่น เอา ถนนหนทางเขาลาดยางครับ ลาดยางก็สิมาแล้วครับ ลาดยางก็สิได้อยู่ แต่ว่าก็สิถึงอยู่กับผู้ บ้านเทิงโน้นนั่นล่ะ 300 กว่าเมตร ได้เดียวดีกว่าบ่ได้ ได้มาแต่ละน้อย สิหาจนว่าซอดนั่นล่ะ ตะกี้เขาทางแดง มันก็ว่าสิบ่ได้ดอก ถนนคอนกรีตก็เลย ได้มาเรื่อยๆ จังซี่ล่ะ ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไป คำใหญ่หลายมันก็บ่เข้าท่าอะ เอา เฮ็ดคือเก่าครับ ขึ้นได้บ่ ยกขึ้นอีกได้บ่ ยับ เดี๋ยว ยับไปใกล้ ยับไปใกล้อีก อยากเห็นพี่น้องมาซอยกันจังซี่ล่ะครับ ยามนั้นเขาก็จับมือกันตัวบ้านเมืองเจ้าของเนาะ แม่นบ่ฮ้อนแจกหลอด แม่นบ่ มาซอยกันจังสิว่าแน่เนาะ มาซอยกัน พัฒนาไปเฮ็ดไป ครับผม บ่มีหยังหรอก มันบ่กิน บ่ได้เอาดอกพ่อ มีหยังอ่ะ โอ้ เออ เอาจัก 200 มันบ่มีเงิน บ่ เอาจัก 2 โลบ่ เอาตับครับ ไส้อ่อน เอาไป เอาละ เอาไปเลย เอาครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็ไปเสร็จภารกิจแล้วครับ ถนนทางเข้าบ้านจำนวนเกือบ 2 กิโลนะครับ จังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กำลังใจเด้อครับพี่น้องครับ กับผู้ใหญ่แป๊กวัดสะเถาะนะครับ เป็นทุกอย่างทุกแนวแล้วนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ